สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศ ทั้งในแล้วก็นอกสนามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องในปัจจุบันที่น่าสนใจ เราไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ ในวันนี้ Sportbar Story ขอพาคุณผู้ชมย้อนไปดูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ คู่ระหว่างสเปอร์ที่เปิดท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม รับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลที่ชนะมา ห้า เกมติดแล้วก็ยังไม่แพ้ใคร ในเกมนั้นมีเรื่องความผิดพลาดในการตัดสินเกิดขึ้น จนเชื่อว่าเป็นที่มาของความพ่ายแพ้สำหรับหงแดงชนิดที่แฟนๆบอกว่ารับไม่ได้เลยแหละค่ะ ไปดูว่าเกมนั้นเป็นอย่างไรและหลังเกมมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ เริ่มจากการที่เราเนี่ยจะให้คุณผู้ชมย้อนไปดูเกมในวันนั้นกันก่อนนะคะ สเปอร์ที่เปิดท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม รับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลเปิดฉากมาในครึ่งแรกนาทีที่ สิบห้า เป็นหงแดงที่พลาดโอกาสทองค่ะ โคดี้กักโปได้หมุนตัวนะคะ ซัดหน้ากรอบหกหลา แต่ว่าไปติดเซฟกูเยโมวิคาริโอปัดมาเข้าทางแอนดรูโรเบอร์สัน ซ้ำอีกรอบแต่ก็ไม่ผ่านนะคะ จากนั้นนาทีที่ ยี่สิบหก ลิเวอร์พูลต้องมาเหลือผู้เล่น สิบ คนแล้วค่ะ เคอร์ติสโจนโชคร้ายไปย่ำใส่ข้อเท้าอิบบิซูมา ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองก่อนขอดู วี เอ อาร์ แล้วก็หันมาเปลี่ยนเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม นาที สามสิบสี่ ลุยส์ ดิอาซของลิเวอร์พูลได้ยิงเข้าไป แต่ผู้ตัดสินก็ยกธงให้เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะคะ ในนาทีที่ สามสิบหก กลายเป็นไก่เดือยทองออกนำ หนึ่งศูนย์ ริชาริสันเนี่ยหลุดเข้าเขตโทษฝั่งซ้ายดีดเข้ากรอบหกหลาให้ซนฮึงมิน สอดมาชาร์จตามน้ำเข้าประตูไป ช่วงทดเจ็บนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสี่ หงแดงตามตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จากโคดี้กักโปค่ะ ที่หมุนตัวยิงเข้าไปแล้วก็หมดครึ่งแรกเนี่ยเสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบ เจ้าถิ่นพยายามเร่งเครื่องนะคะ ริชาริสันเองก็ดีดบอลมาถึงซนฮึงมิน ชาร์จเข้าไปแต่ว่าโดนผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยยกธงจับล้ำหน้าไปก่อนแล้ว นาทีที่ หกสิบเก้า ค่ะ หงแดงมาเหลือผู้เล่น เก้า คนนะคะ เดียโกโซตาตัวสำรอง โดนใบเหลืองที่สองภายใน หนึ่ง นาที จากการที่ไปตัดเกมเดสตินีอูโดกี้ ผู้ตัดสินให้ใบแดงไล่ออกจากสนามไป ช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบ บวกหก ไก่เดือยทองมาได้ประตู สอง ประตูต่อหนึ่งค่ะ เปโดรปอโรขยับขึ้นมาทางขวานะคะ ปาดเข้าเขตโทษไปติดโชแอลมาติบสกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองหลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มแล้วค่ะ จบเกมสเปอร์ชนะลิเวอร์พูล สอง ประตูต่อหนึ่ง นี่คือความพ่ายแพ้เป็นเกมแรกของลิเวอร์พูลในลีกนะคะ ทั้งโชแอลมาติปเองสกัดพลาดเข้าประตูตัวเอง ทั้งเหลือผู้เล่นน้อยกว่าถึงสองคน เรียกว่าไม่มีอะไรลงตัวและเข้าทางหงแดงเลยสักอย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะการตัดสินของกรรมการ ซึ่งจังหวะที่เป็นดราม่าอยู่ก็เกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบสี่ นะคะ หงแดงเหลือผู้เล่น สิบ คนพวกเขาต้องอาศัยจังหวะสวนกลับ และเป็นผลเมื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยผ่านบอลให้หลุยส์ดิอาซหลุดเข้าไปยิงประตูแต่ว่าไม่ได้ประตูละค่ะ เนื่องจากผู้ตัดสินยกธงว่าเป็นลูกล้ำหน้า แต่หลังจากดูภาพช้าในมุมกล้องที่ถ่ายทอดสดยังไงยังไงก็ไม่ล้ำแน่นอนนะคะ แต่กลับไม่มีการเช็ค วี เอ อาร์ ใดๆ ไม่มีการวิ่งไปดูจอ และยิ่งไปกว่านั้นคือการไม่มีแม้แต่การตีเส้นพิสูจน์ความโปร่งใส จนกลายเป็นว่าแฟนบอลเนี่ยจะต้องมาวาดเส้นกันเอง พร้อมกับเครื่องหมายคำถามที่ว่าแล้วจะมี วี เอ อาร์ ไปเพื่ออะไรนะคะ ทำให้จังหวะดังกล่าวเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนักและกลายเป็นไวรัลทั่วสื่อออนไลน์ เนื่องจากมองว่ามุมไหนก็ไม่ล้ำหน้า จนล่าสุดค่ะสมาคมผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือว่า พี จี เอ็ม โอ แอล ยอมรับว่าลูกยิงดังกล่าวของลุยส์ ดิอาซที่ถูกจับล้ำหน้าเป็นความผิดพลาดในการตัดสินของมนุษย์นะคะ ที่ไม่ได้ถูก วี เอ อาร์ เข้ามาแทรกแซงโดย พี จี เอ็ม โอ แอล แถลงว่า พี จี เอ็ม โอ แอล รับรู้ทราบถึงความผิดพลาดอย่างร้ายแรงของมนุษย์ที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกของเกมระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูล ประตูของลุยส์ ดิอาซเป็นลูกล้ำหน้า โดยทีมงานผู้ตัดสินในสนาม นี่เป็นข้อผิดพลาดที่ชัดเจน และควรจะต้องเป็นประตูโดยการแทรกแซงของ วี เอ อาร์ อย่างไรก็ตาม วี เอ อาร์ กลับไม่ได้เข้ามาแทรกแซง และ พี จี เอ็ม โอ แอล จะดำเนินการตรวจสอบอย่างเต็มรูปแบบในสถานการณ์ที่นำไปสู่ข้อผิดพลาด พี จี เอ็ม โอ แอล จะติดต่อกับลิเวอร์พูลทันทีเพื่อยอมรับทราบข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะ ด้านเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ออกมาวิจารณ์การทำหน้าที่ของทีมงานผู้ตัดสินและทีมงาน วี เอ อาร์ นะคะ ทั้งการโดนใบแดงของเคอร์ติสโจน การโดนใบเหลืองที่สองภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีจนกลายเป็นใบแดงของโซต้า และจังหวะล้ำหน้าของลุยส์ดิอาซที่ดูยังไงก็ไม่ล้ำค่ะคล็อปเผยว่าไม่เคยเห็นเกมอะไรที่ไม่ยุติธรรมขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ เป็นการตัดสินที่บ้ามาก ใบแดงแรกเคอร์ติสโจนเหยียบบอลลื่นไปโดน มันไม่ใช่การเข้าปะทะที่ดูย่ำแย่เลย เมื่อดูภาพช้าก็จะเห็นว่าเขาเหยียบบอลแล้วลื่นไถลไปบนบอล ซึ่งเป็นโชคร้ายจริงๆ ส่วนโชต้าเองเขาก็ออกจากสนามด้วยการโดนใบเหลืองที่สองได้อย่างไร ใบเหลืองแรกเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็แน่นอนว่าไม่ใช่ความผิดของเขามีสิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นในวันนี้ที่ไม่เป็นไปตามที่เราคิด และนั่นเป็นเรื่องยากลำบากจริงๆ เมื่อคุณไม่ได้อะไรเลยจากเกมนี้ แต่ก็ภูมิใจในตัวลูกทีมทุกคน รวมถึงทัศนคติและความมุ่งมั่นของทีม ด้านประเด็นจังหวะล้ำหน้าปัญหาของลุยส์ ดิอาซจะเห็นว่าไม่ล้ำหน้าเลย พวกเขาตีเส้นพลาดเอง ไม่มีใครคาดหวังว่าจะมีการตัดสินถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่าเมื่อมีระบบ วี เอ อาร์ เข้ามาช่วย มันอาจจะทำให้หลายๆสิ่งนั้นง่ายขึ้น นี่เป็นการเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมเลยก็ว่าได้นะคะ นอกจากนี้กุนซือลิเวอร์พูลยังออกโรงเผยข่าวร้าย อาการบาดเจ็บของโคดี้กักโปแนวรุกตัวเก่งว่าอาจจะหนักกว่าที่คิดจนต้องใช้ไม้ค้ำยัน นี่อาจเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า ซึ่งน่าจะทำให้พักยาว แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงานออกมาจากสโมสรอย่างเป็นทางการค่ะ ด้านกุนซือเจ้าบ้านอย่างอังเก้ปอสเตโปกลู พูดถึงความผิดพลาดของ วี เอ อาร์ นะคะว่าตนเนี่ยไม่เคยเชื่อใน วี เอ อาร์ ตั้งแต่แรกที่เอามาใช้อยู่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องรับมือกับมัน ปัญหาใหญ่สุดที่มีคือการที่เราไม่ยอมรับว่าไม่มีเทคโนโลยีรูปแบบใดที่จะทำให้เกมไม่มีข้อผิดพลาดนะคะ เราต้องเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของเกมรวมถึงความผิดพลาดของผู้ตัดสินด้วย ทางด้านแกรี่เนวิลตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ละค่ะว่าเกมคู่นี้เนี่ยหมดความสนุกตั้งแต่เคอร์ติสโจนส์โดนใบแดงไล่ออกจากสนามนะคะ โดยเนวิลชี้ว่าจังหวะนั้นเนี่ยเคอร์ติสโจนส์ย่ำใส่อีฟบิซูมาเป็นการฉลับจากการเข้าปะทะลูกบอลไปโดนหน้าแข้งแล้วก็ควรจะเป็นใบเหลืองเท่านั้น โดยเผยว่าตนจะรู้ทันที ถ้าจังหวะนั้นเป็นการจงใจทำด้วยความตั้งใจเพราะว่าตนเองก็เคยทำมาแล้วในอดีตด้วยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะและมันไม่มีทางเป็นใบแดง การที่เขาโดนแบบนี้ทำให้เกมเสียหายไปเลยละค่ะ ตนคิดว่าโดยรวมแล้วเขาเข้าแรงจริง แต่ว่ามันเป็นการฉลับและไม่คิดว่าเขาจงใจประสงค์ร้ายใส่คู่แข่ง ตนรู้สึกว่าการให้แค่ใบเหลืองก็พอแล้วนะคะ กับความคลุมเครือในจังหวะแบบนั้น นอกจากนั้นค่ะเนวิลยังบอกว่าเขาไม่เห็น วี เอ อาร์ ตีเส้นจังหวะเช็คล้ำหน้าของลุยส์ ดิอาซที่ทำให้ลิเวอร์พูลพลาดประตูขึ้นนำช่วงท้ายครึ่งแรกนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมการตัดสินใจถึงรวดเร็วขนาดนั้น ซึ่งจริงๆแล้วควรที่จะมีเวลามากพอที่จะเคลียร์จังหวะนั้นล่ะค่ะ ซึ่งก็ต้องมีคำอธิบายในเรื่องนี้ตามมานะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังเกิดวิวาทะระหว่างผู้เล่นทั้งสองทีมอีกด้วยโดยทางด้านของคริสเตียนโรเมโรประกันหลังทีมชาติอาร์เจนตินาของสเปอร์ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ มีข้อความว่าทีมนี้มีสปิริตที่ยอดเยี่ยม หัวใจที่ยอดเยี่ยม มันเป็นแบบนี้เสมอและเป็นแบบนี้มาโดยตลอด ต่อมาค่ะ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ นักเตะทีมชาติอาร์เจนตินานะคะ ซึ่งเป็นกองกลางของลิเวอร์พูลเข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี ของโรเมโรนะคะ บอกว่าปกตินะ เมื่อคุณมีผู้เล่น สิบสอง คน อย่างไรก็ตามค่ะ โรเมโรเองตอบกลับแม็กอลิสเตอร์ทันทีนะคะ บอกว่ากลับไปร้องไห้ที่บ้านนะ แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชม แม็กอลิสเตอร์ได้ลบข้อความดังกล่าวไปแล้วนะคะ แล้วก็มีแฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์ถามหาถึงข้อความนั้นเป็นจำนวนมาก ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เมื่อทางฝั่งไรอันบาเบล อดีตนักเตะลิเวอร์พูลเขาออกมาโพสต์บน X หรือว่า Twitter นะคะ เป็นรูปที่ไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินเกมดังกล่าวสวมเสื้อสเปอร์ส พร้อมกับแคปชั่นว่าบรรดาผู้เล่นลิเวอร์พูลควรจะได้รับอนุญาตให้โพสต์รูปนี้ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วค่ะที่บาเบลเนี่ยโจมตีผู้ตัดสินบนโซเชียลมีเดีย โดยย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเจ้าตัวเคยโดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษสอบสวนถึงการที่เอาภาพฮาวเวิร์ดเว็บไปใส่ชุดแข่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโพสต์เช่นกันนะคะ ในส่วนของแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าแค่คำขอโทษจากสมาคมผู้ตัดสินเนี่ยยังไม่เพียงพอ แล้วก็ต้องการให้มีการรีแมตช์ใหม่อีกครั้งแล้วค่ะ นี่คือการประมวลเหตุการณ์ในอีกหนึ่งเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ถูกเก็บบันทึกไว้เป็นสตอรี่ให้ได้พูดถึงอีกนานนะคะ มาติดตามกันต่อแล้วค่ะว่าหลังจากนี้ทั้งในบอลลีก บอลทั่วยุโรป หงส์แดงจะสามารถทำผลงานได้ดีถึงขั้นกลับมาผงาดคว้าแชมป์ได้อีกฤดูกาลหรือไม่ ต้องรอติดตามชมกันค่ะ